สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับวันนี้เรามาพูดถึงดราม่านะครับความอัปยศอดสูของวงการฟุตบอลอาเซียนที่เรียกว่าเป็นข่าวเช้าไปทั่วโลกครับณตอนนี้ครับเมื่อเพจหลักทางการของ FIFA ครับออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับโดยบอกตามตรงเลยว่า FIFA ได้ทำการคว่ำบาตรสมาคมฟุตบอลมาเลเซียและนักเตะอีก7คนด้วยกันนะครับโดยในข้อความและใจความระบุว่าคณะกรรมการวินัยของ FIFA ได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรฟุตบอลมาเลเซียนักฟุตบอล7คนเหล่านั้นได้แก่ฟากุนเดกาเซสโรดริโก โฮกาโด เจาฟิกุเรโด จอห์นอิราซาบัน เฮกเตอร์เฮเวล กาเบรียลอาโรซา อิมาซา มาซูริส โดยถูกสั่งแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลทุกรายการ1ปีขึ้นไปครับและหลังจากนี้เขาบอกว่าจะมีเวลาให้กับมาเลเซีย10วันในการยื่นอุทธรณ์ครับซึ่งหากไม่มีการยื่นจะมีการพิจารณาบทลงโทษเพิ่มเติมต่อไปบอกเลยครับเรื่องนี้ทึ่งทั้งยะโฮทึ่งทั้งมาเลเซียฮะเพราะมันมีนักเตะโอนสัญชาติที่ยะโฮซื้อเข้ามาสู่ทีมมันไหลไส้ฮะโดยมาเลเซียจะถูกปรับเงินนะครับหนักครับการปรับเงินถูกปรับอยู่ที่14ล้านบาทซึ่งเขาไปเห็นข้อมูลนะการปลอมแปลงชัดเจนจากเกมที่เจอกับเวียดนามครับที่ส่ง7ผู้เล่นลงสนามอ้าวและแบบนี้7ผู้เล่นเนี่ยบักอีราซาบันมันมาในโควต้ามาเลเซียในการเจอกับยะโฮนะฮะเจ้าฟิกเกเรโดบักหัวหลุนที่เก่งๆนะฮะก็มาในโควต้ามาเลเซียฮะส่งลงเจอแบงคอกเหมือนกันเฮกเตอร์เฮเวลก็ส่งลงเจอแบงคอกครับฉะนั้นหลังจากนี้พิจารณาบทลงโทษเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าตัดคะแนนในเกมที่เจอกับเวียดนามถ้ายุติธรรมนะต้องตัดในเกมที่เจอกับแบงคอกด้วยหวานเจี๊ยบอย่าหาเหตุบาปเหตุเวรโทษฐานนี่หนักมากครับดูก็รู้เลยฮะสั่งพักผู้เล่น7คนนี้12เดือนนะฮะแล้วสมาคมจะเจออะไรบ้างกับเหตุการณ์นี้แต่อย่าพึ่งไปตื่นตระหนกเกินเหตุเพราะมาเลเซียจะยื่นอุทธรณ์ไอ้เราก็ว่าอยู่ว่ามาเลไปเอานักเตะมาจากไหนบางคนมาจากอเมริกาใต้บางคนมาจากบราซิลเชื้อสายอะไรมายังไงทำไมมีเยอะแยะขนาดนั้นมันต่างจากกรณีอินโดนีเซียครับที่เชื่อได้ว่าพวกนั้นเป็นเหล่าลูกเสี้ยวที่มาจากรุ่นบรรพบุรุษปู่ย่าตายายแต่มาเลเซียเนี่ยดูถ้าจะไปยึดถือจากรุ่นบรรพบุรุษรุ่นไหนอันนี้ต้องชี้แจงครับอุทธรณ์ครับถ้าอุทธรณ์ไปแล้วไม่ผ่านอวสานแน่นอนสำหรับมาเลเซียอย่างน้อยมีแบนครับแต่เกมแบงคอกเนี่ยต้องรอดูเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นโดยตรงนะแต่เรามีผลกระทบที่โดนไป 4-0 จากตัวโอนสัญชาติที่ไม่รู้ที่มาและปลายทางณขณะนี้ยังไม่ได้ตัดสินกันแต่ FIFA สั่งแบนแล้วเนี่ยแสดงว่ามีข้อมูลพอสมควรนะไม่งั้นไม่ประกาศออกเพจซึ่งในวันนี้สมาคมมาเลเซียและผู้เล่นได้รับถึงการแจ้งเงื่อนไขนี้แล้ววุ่นกันใหญ่ฮะตอนนี้ทางฝั่งมาเลเซียเองเนี่ยก็บอกมันข่าวใหญ่เลยนะเกี่ยวกับวงการฟุตบอลที่อาจจะล้มสลายไปก็ได้เนี่ยใครเป็นหัวหน้าในการทำสิ่งนี้ตั้งแต่สมาคมทั้งหมดล้วนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการฉ้อโกงไม่มีศักดิ์ศรีของมาเลเซียนี่ฮะจากกรณีมีสัญชาติมากมายขนาดนี้ทำให้ทีมนี้ไม่เหมือนมาเลเซียแท้ๆอีกต่อไป เราสูญเสียอัตลักษณ์ของความเป็นมาเลเซียไปแล้ว ที่นี่เท่านั้นที่ทุกคนจะรู้ว่าหนีรอดจากการปลอมแปลงเอกสารหรือไม่นับว่าเป็นข่าวร้ายฮะเนี่ยน่าเสียดายจริงๆที่จะใช้นักเตะท้องถิ่นและเป็นโอกาสแก่นักเตะเราไม่ใช่ทำให้ประเทศชาติต้องอับอายน่าเสียดายการฝึกฝนนักเตะในประเทศของเราถ้ามันเกิดเรื่องอื้อฉาวนี้ขึ้นจริงๆแล้วเราผิดจริงๆมันน่าเสียดายมากๆคงจะโดนปรับแพ้ในเกมเวียดนามครับตอนนี้หาข้อมูลหาหลักฐานกันใหญ่ในมาเลฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้องการความสำเร็จขนาดนั้นหรือถึงต้องทำการปลอมแปลงทุกอย่างต้องชัดเจนครับแต่เสี่ยงอยู่หรอกครับดูแล้วเสี่ยงครับเพราะว่าเราเองเราก็ยังพูดไปงงๆนะเพราะว่าเราหาข้อมูลนักเตะเหล่านั้นไม่เจอนะปกติแล้วมันจะหาเจอมันอินโดดูหาแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับมาเลนะเราก็ได้แต่บอกว่าเขาน่าจะรู้กันเขาน่าจะผ่านเกณฑ์แล้วถึงได้ส่งลงได้สุดท้ายมันกลับกลายเป็นแบบนี้จากเรื่องราวที่ฟีฟ่าได้บอกกล่าวออกมาตอนนี้คอมเมนต์ในอาเซียนเดือดใหญ่ฮะไปดูความคิดเห็นพวกเขากันสักหน่อยฮะว่าตอนนี้ในอาเซียนเป็นยังไงนี่ฮะเวียดนามบอกว่าหากเป็นจริงชัยชนะ 4-0 เหนือเวียดนามถือว่าเป็นโมฆะมาเลเซียจะต้องตกรอบจากการแข่งขันและแบนระดับนานาชาติอย่างน้อย 2 ปีความคิดเห็นต่อมาครับแน่นอนว่าจะถูกตัดสิทธิ์จากรอบคัดเลือกในฟุตบอลเอเชียนคัพความคิดเห็นต่อมาบอกว่าใจเย็นนะยังมีเวลาอุทธรณ์หวังว่าสมาคมจะจัดการกับเรื่องพวกนี้ได้ความคิดเห็นต่อมาครับว้าวพวกเขาโดนแบนจากฟุตบอลไปเลย12 เดือนนึกว่าจะโดนแบนจากทีมชาติมาเลเซีย 12 เดือนซะอีกเนี่ยความแตกต่างกับอินโดนีเซียคือส่วนใหญ่ผู้เล่นที่อยู่ต่างแดนได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องเจ้าหน้าที่มีความละเอียดรอบคอบก่อนจะโอนสัญชาติกับผู้เล่นเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่เลือกผู้เล่นมาเฉยๆแบบนี้นี่ฮะอินโดนีเซียมีความโปร่งใสมากนะพี่ชายตั้งแต่ต้นกำเนิดของบรรพบุรุษพวกเขาและแน่นอนมีคนอินโดนีเซียจำนวนมากอพยพไปยังเนเธอร์แลนด์และมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่าฉันรู้สึกขอบคุณที่มีประธานอย่างอิลิกโทเฮียจริงๆความคิดเห็นต่อมาครับผมสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่ามีนักเตะมาเลเซียที่มาจากอาร์เจนตินาพลัดถิ่นดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เลยเว้นแต่ว่าพวกเขาปลอมแปลงตัวผู้เล่นเชื้อสายอาร์เจนตินาไม่ว่าคุณจะซ่อนเก่งแค่ไหนสุดท้ายก็ถูกสังเกตเห็นเสมอความคิดเห็นต่อมาครับฟีฟ่าเขาทำสิ่งที่เราไม่รู้น่าทึ่งแต่ยุติธรรมมากเคารพความคิดเห็นต่อมาครับมาเลเซียโลภมากเกินกว่าจะโกงและไร้ยางอายและมีความสัมพันธ์แบบแยบยลความคิดเห็นต่อมาครับพลเมืองเวียดนามต้องยื่นฟ้องเพื่อแข่งขันกับมาเลเซียแน่นอนความคิดเห็นต่อมาครับ <laughs> เรื่องนั้นน่าตลกมากไม่ใช่ผู้เล่นเชื้อสายแต่นั่นคือผู้เล่นลาตินพวกเขาซื้อเอาความคิดเห็นต่อมาครับพวกเขาทำทุกวิถีทางเพื่อไล่ตามอันดับโลกของอินโดนีเซียความคิดเห็นต่อมาครับอันดับฟีฟ่าพวกเขาจะร่วงไปถึง170แน่นอนความคิดเห็นต่อมาครับฉันไม่ได้มาจากยะโฮแต่ฉันเชื่อมั่นใน TMJ อย่างเต็มที่ในเรื่องนี้ฉันมั่นใจว่าเขาจะจัดการเรื่องนี้ได้อย่างรวดเร็วและราบรื่นดังสายลมที่พัดผ่านเรารอดูกันเราเชื่อมั่นใน TMJ ฮะนี่ฮะมาเลยฮะความคิดเห็นต่อมาครับซึ่งหมายความว่าฟีฟ่าได้กำหนดลงโทษมาเลเซียอย่างหนักโทษฐานปลอมแปลงแล้วการแข่งขันกับเวียดนามก็ถูกยกเลิกด้วยและแพ้ไปด้วยคะแนน 0-3 ความคิดเห็นต่อมาครับเป็นเรื่องแปลกที่นักท่องเที่ยวต้องการแค่ไปเที่ยวพักผ่อนแต่กลับได้รับสิทธิ์เป็นพลเมืองความคิดเห็นต่อมาครับการปลอมแปลงเอกสารถูกเปิดเผยของอินโด มีการประชุม แล้วก็มีการสาบานตนของผู้เล่น ส่วนมาเลเซียแค่ปลอมแปลงเอกสาร ความคิดเห็นต่อมาครับกล่าวว่า พวกเขาเป็นนักเดินทางพวกเขาหลอกลวง ไม่ใช่คนมาเลเซียตั้งแต่กำเนิด ความคิดเห็นต่อมาครับ3แต้มกับเวียดนามต้องพลิกล็อก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอกาสที่มันจะต้องถูกยกเลิกนั้นสูงมาก ถ้าปล่อยไว้แบบนี้เตรียมเฮได้เลยเนี่ยเวียดนามครับ ความคิดเห็นต่อมาครับ ถ้าการอุทธรณ์ล้มเหลว พวกเขาจะถูกลงโทษโดยการแพ้ 0-3 และปีหน้า ถ้าพวกเขาเจอกับเวียดนามใหม่ ก็จะถูกลงโทษโดยการแบนผู้เล่นตั้ง 7 คน <laughs> ความคิดเห็นต่อมาครับ สมาคมเวียดนามควรฟ้องพวกนี้ให้ตายไปเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทีมที่น่าภาคภูมิใจที่สุดในช่วงนี้ น่าจะเป็นทีมไทยมากกว่า พวกเขาล้วนอุดมไปด้วยผู้เล่นท้องถิ่น และสายเลือดของพวกเขาจริงๆ แบบนั้นน่าภูมิใจกว่าเยอะเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ ใช่ ไทยไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ถึงจะต้องตามหลัง แต่พวกเขาก็ไม่ยอมใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติ เวียดนามก็อย่าพูดเยอะ เพราะพวกนายมีผู้เล่นแปลงสัญชาติเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉะนั้นแล้วหากอยากให้นักเตะโปร่งใส อย่าอิจฉาการูด้า เพราะการูด้าพัฒนามาไกลแล้ว ไม่ใช่ให้สัญชาติทันทีแต่ยังไม่ชัดเจน ถ้าอยากให้เท่าเทียมกับอินโดนีเซีย ก็คงทำไม่ได้เพราะประชากรต่างจากอินโดที่มี 300 ล้านคน นักเตะต่างแดนกระจายอยู่ทั่วโลกในอาณานิคมของอังกฤษ นักเตะในลาตินอเมริกาก็รับไป FIFA จะไม่สงสัยได้ยังไง ความคิดเห็นต่อมาครับนี่มันเป็นเรื่องตลกจริงๆนะ มันน่าอับอายสำหรับวงการฟุตบอลอาเซียน ความคิดเห็นต่อมาครับ เนื่องจากความอิจฉาริษยาต่ออินโดนีเซียที่มีผู้เล่นเชื้อสายดัตช์จำนวนมาก ชาวมาเลจึงทำทุกวิถีทางในท้ายที่สุด พวกเขาก็ถูก FIFA ลงโทษจนได้ ความคิดเห็นต่อมาครับ เฮ้มาเลเซีย คุณมักรังแกผู้เล่นชาวอินโดนีเซีย พยายามอธิบายเรื่องนี้หน่อย ความคิดเห็นต่อมาครับ โง่เหรอเด็กๆ คุณไม่มีโอกาสแก้แค้นแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับ ประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียแปลงสัญชาติชัดเจนเสมอ เรามีฐานข้อมูลของชาวอินโดนีเซียที่อพยพไปยังต่างประเทศทั่วโลก ไม่ใช่แค่ฟุตบอลแต่รวมถึงทุกอาชีพ ความคิดเห็นต่อมาครับ สมาคมมาเลเซียควรโดนแบนจาก FIFA 5-10 ปี สมาคมฟุตบอลระดับชาติยังคิดปลอมแปลงข้อมูลได้ เพียงเพราะคว้าแชมป์ AFF ครับ ความคิดเห็นต่อมาครับทำไมคุณไม่ดูไทยเป็นตัวอย่างเล่า ความคิดเห็นต่อมาครับ ไทยเรียกได้ว่าน่าภูมิใจที่สุด ผู้เล่นท้องถิ่นแท้ๆแต่อยู่ระดับท็อปเสมอ ในขณะที่คุณนักท่องเที่ยวที่กำลังพักร้อนถูกย้ายไปประเทศอื่นนี่มันยุ่งวุ่นวายจริงๆเนี่ยฮะ ตอนนี้อาเซียนถือว่าเดือดจัดจริงๆ กับเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับมาเลเซียครับ ถึงได้ทำเช่นนั้น ถ้าโดนแบนอุทธรณ์ไม่ผ่านบรรลัยแน่นอนสำหรับวงการฟุตบอลมาเลเซียที่กำลังพัฒนาและอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์ยะโฮเองก็เช่นกันครับ ปัญหาเกิดแน่ แต่ถ้าแบนเกมที่เจอเวียดนามขอเกมแบงคอกด้วย ขอความเป็นธรรมด้วย นักเตะส่งลงตั้งเยอะตั้งแยะในโควต้าอาเซียน อย่าแกล้งทำเป็นตกใจ ขอความสดใสคืนแก่บียู <laughs> นั่นคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะสำหรับดราม่าในวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกัน วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วจะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า